สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารเสริม สอง ตัวช่วยที่ช่วยในการรักษาโรคอาการหนังแข็งของเรานะคะ เราได้นำเข้ามาจาก USA ค่ะ สอง ตัวช่วยนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะจะเป็น turmeric turmeric จะเป็นส่วนผสมที่ได้จากสมุนไพรจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ turmeric นี้จะมีหน้าที่ช่วยบรรเทาอาการปวด ช่วยกระตุ้น ระบบไหลเวียนของเลือด และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับ ระบบร่างกายของเราที่จะช่วยรักษาในเรื่องของโรคหนังแข็งได้นะคะ ส่วนตัวที่สองจะเป็นกูโทโครา กูโทโคราตัวนี้ก็ได้มาจากสมุนไพรจากธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ในกูโทโคราตัวนี้จะมีสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการสมานแผล ทำให้แผลที่เราเป็นที่เกิดจากโรคหนังแข็งนี้ได้กลับมาดีเหมือนเดิมได้เป็นปกตินะคะ ทั้งสองตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างมาก ถ้าเรารับประทานคู่กัน จะช่วยในเรื่องการรักษาโรคหนังแข็งได้เป็นอย่างดี วิธีรับประทานง่ายๆนะคะ อย่างแรกคือ turmeric ให้รับประทานวันละสองครั้งนั่นก็คือเช้าเย็นครั้งละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารนะคะ ส่วนตัวที่สองกูโทโคด้าให้รับประทานวันละสองครั้งเหมือนกัน ครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลพร้อมอาหารนะคะ แล้วผลตอบรับของลูกค้าที่ได้นำอาหารเสริมของเรานี้ไปรับประทานนะคะ ผลตอบรับกลับมาก็เป็นที่น่าพอใจคืออได้รับประทานไปหนึ่งเดือนแรก ลูกค้าบอกว่าอาการหนังแข็งของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นและนิ่มไม่ปวด คืออาการเหล่านี้ดีขึ้นมาตามลำดับนะคะ ถ้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคหนังแข็งก็สามารถตอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ